สวัสดีครับพี่น้องครับพาพี่น้องมากินอีกเมนูหนึ่งครับมื้อนี้ครับเป็นเมนูอีสานบ้านเฮาครับผม เป็นเมนูที่หายากครับพี่น้อง อ่าอันนี้เฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับ แกงไข่ผำพี่น้องเคยกินบ่ครับอ่าแกงไข่ผำใส่หมูนะครับพี่น้อง หมูสามชั้นครับผม เออเรียบร้อยแล้วครับเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว หอมๆพี่น้อง หายากเลยครับนี่ เป็นเมนูหนึ่งครับที่หายากครับ มากินข้าวนำกันนะครับนี่ นี่ครับสดน้ำร้อนๆครับผม มีแห้งครับมาเด้อครับมากินข้าวนำกันครับผม อืมเข้ากันขนาดครับ เข้ากันหลาย ตอนหมูพี่น้อง สามชั้นครับผม อืม สุดยอด เข้ากันกับหมูแล้วครับนี่ แกงไข่ผำ เมนูอีสานอีกเมนูหนึ่งครับ เป็นพืชน้ำชนิดหนึ่งนะครับผำนะ อืม มีแฮง โอ้ ตอนเนี่ย คัก คลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้พี่น้องครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่หานด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจครับขอบคุณหลายๆครับ